สูงสุดคืนสู่สามัญด้วยกระบะ IMV Origin ด้านหลังนี้เรียบง่าย แต่ใช้งานได้จริง เป็นเจ้าของรถไฟฟ้าและรถอื่นได้ง่ายๆ ที่สยามอินเตอร์การประมูล ประมูลง่าย รถสภาพดี พร้อมใช้งานได้ทันทีสำหรับตัวนี้ก็คือ IMV Origin นะครับ ก็คือแพลตฟอร์มของรถกระบะนะฮะ หรือเจ้าตัวรถ IMV ที่เราใช้กันอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะเป็นคอนเซปต์การออกแบบแบบ simple เรียบง่ายนะครับต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นนะฮะก็คือเรื่องของรถที่ใช้ในแอฟริกานะครับต้องบอกว่าในแอฟริกาเองเนี่ยเขาใช้มอเตอร์ไซค์ในการขนของบรรทุกคนทั้งหลายนะครับไม่มีเงินซื้อรถ4ล้อนะทางโตโยต้าก็เลยสร้างเจ้าตัว IMV Origin ขึ้นมานะครับก็คือรถที่เป็นแพลตฟอร์มใช้ได้อเนกประสงค์จะขนคนก็ได้จะขนรถก็ได้นะครับขนของก็ได้ทำมาแบบถูกๆเรียบง่ายนะครับวัสดุที่ใช้ก็เห็นว่าเป็นวัสดุรีไซเคิลนะครับแล้วก็เป็นแพลตฟอร์ม ซึ่งตัวนี้เขายังไม่ได้บอกนะว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือเป็นน้ำมันขึ้นอยู่กับลูกค้า แต่เขาเห็นว่าคอนเซปต์เนี่ยสูงสุดคืนสู่สามัญนะครับเรามาดูในห้องโดยสารกันหน่อยนะครับตัวนี้นะจะเห็นว่าห้องโดยสารเป็นแบบคนเดียวนะครับก็คือทำแบบเน้นราคาถูกเข้าถึงง่ายๆนะวัสดุที่ใช้กระจกก็เป็นวัสดุรีไซเคิลนะครับพวงมาลัยก็เป็นเหล็กหมดเลยนะนี่จะเห็นว่าตัวแท่นพวงมาลัยนะเป็นเหล็กหมดเลยนะครับทำแบบง่ายๆนะที่เหยียบนะเบรกคันเร่งแล้วก็เบรกนะครับเป็นพวงมาลัยฝั่งขวาแล้วนะฮะเบาะนี่ผมบอกว่าโคตร simple นะด้านหลังเป็นโครงเหล็กแบบนี้ แล้วก็เอาเหมือนที่นอนพับมานะฮะแล้วก็ตัวห้อง cabin นะครับก็จะเห็นว่าเป็นโครงเหล็กขึ้นมาการมาแบบง่ายๆ แบบนี้กันแดดกันฝนขับง่ายๆ เน้นราคาไม่แพงนะ back to basic นะครับเพราะนี่เขาเน้นความทนทานใช้งานได้จริงนะดูขนาดล้อยังเป็นล้อสไตล์ลุยวิบากนะครับทุกอย่างทำออกมาแน่นหนาทนทานเน้นใช้งานราคาไม่แพงเข้าถึงได้ง่ายเพื่อนก็คิดว่าสาวกกระบะจะถูกใจสิ่งนี้ไหมนะกระบะเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริงนะกับเจ้าตัว IMV Origin คันนี้นี่สูงสุดคืนสู่สามัญ